เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นเคยเป็นทั้งข้าราชการตำรวจเป็นทั้งนักธุรกิจและเป็นทั้งนักการเมืองค่ะที่ได้เข้าไปมีส่วนพัวพันกับการทำทุจริตมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศโดยจะเห็นได้จากคำพิพากษาของศาลที่ผ่านๆมาในหลายคดีที่สาธารณชนได้รับรู้รับทราบกันไปแต่ว่าก็ยังมีบางเรื่องบางราวในอดีตที่รับรู้กันเฉพาะในวงแคบๆโดยเฉพาะกับกรณีล่าสุดนะคะที่มีการโพสต์เนื้อหาโจมตีตัวพันตำรวจโททักษิณลงบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวางในทำนองที่ว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นเคยคดโกงบุคคลคนหนึ่งถึงขนาดที่ทำให้บุคคลผู้นั้นถูกฟ้องร้องล้มละลายข้อเท็จจริงในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราจะไปย้อนอดีตตามหาความจริงในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องลับๆของพันตำรวจโททักษิณที่น้อยคนนักจะรู้ถูกนำออกมาตีแผ่โดยนายชัชวาลคงอุดมหรือที่รู้จักกันในนามชัดเต่าปูนแห่งสยามรัฐที่ตอบจดหมายแฟนคอลัมน์ชื่อนามปากกาว่าชาวบ้านซอยภาณุรังสีผ่านเว็บไซต์สยามรัฐเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยพูดถึงเรื่องลับๆของพันตำรวจโททักษิณสมัยยังรับราชการตำรวจควบคู่ไปกับการทำธุรกิจเมื่อ 20 ปีที่แล้วเอาไว้ 2 เรื่อง เรื่องแรกเป็นความเจ้าเล่ห์ของพันตำรวจโททักษิณในการซิกแซกเรียกค่าเช่าที่จอดรถกับทางกสมก.ล่วงหน้าถึง 10 ปี ซึ่งต่อมาถูกคนที่ชื่อบารอนเพื่อนรักของชัดเต่าปูนจับได้ไล่ทันจึงเตรียมเอาเรื่องไปร้องเรียนกับปปป.ในสมัยนั้นจนพันตำรวจโททักษิณต้องกุลีกุจออ้อนวอนบารอนเพื่อให้เรื่องยุติเอาไว้ว่าพี่ครับผมจนขอผมเถิดครับ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเรื่องแรกเป็นแค่เพียงน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะจะจริงจะเท็จอย่างไรใครทำอะไรไว้ย่อมจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะทีนี้เรามาต่อเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่คุณชัดเต่าปูนได้นำออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชนชนิดที่ไม่กลัวถูกฟ้องร้องดำเนินคดีกันเลยทีเดียวและณเวลานี้เรื่องดังกล่าวกำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียวบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วสมัยที่พันตำรวจโททักษิณยังรับราชการตำรวจและมีความสนใจที่จะทำธุรกิจค้าภาพยนตร์แต่เนื่องจากไม่มีเงินทุนจึงขอร้องให้ผู้ใหญ่ที่ชื่อประเทืองตรีเมฆผู้อำนวยการสร้างหนังเซ็นสลักหลังเช็คค้ำประกันให้ธนาคารกรุงเทพอนุมัติสินเชื่อโอดี 800,000 บาทให้กับพันตำรวจโททักษิณ ในประเทืองตรีเมฆเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังชื่อดังคนหนึ่งของวงการมีผลงานที่คุ้นหูคุ้นตากันดีของคนในสมัยนั้นอาทิภาพยนตร์เรื่องอยู่กับกงนอกจากนั้นยังทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้กับพระเอกตลอดกาลอย่างมิตรชัยบัญชาอีกด้วย โดยหลังจากที่ธนาคารกรุงเทพอนุมัติเงินให้กับพันตำรวจโททักษิณปรากฏว่าต่อมาเช็คดังกล่าวเด้งพันตำรวจโททักษิณจึงอ้อนวอนให้นายประเทืองช่วยแบกรับหนี้สินทั้ง 800,000 บาทเอาไว้ว่าผมขอให้พี่ประเทืองรับไปก่อนและผมจะนำเงินมาจ่ายให้ทีหลังเนื่องจากผมกำลังทำเรื่องขอกู้เงินเพื่อไปซื้อดาวเทียมหากมีคดีความเกิดขึ้นผมจะไม่สามารถกู้เงินได้ถ้าจบเรื่องซื้อดาวเทียมแล้วก็จะให้ทนายดำเนินการแก้ไขให้เชื่อหรือไม่คะว่าเนิ่นนานเป็น10 ปีพันตำรวจโททักษิณไม่เคยกลับไปแยแสนายประเทืองอีกเลยขณะที่นายประเทืองและครอบครัวต้องประสบกับความยากลำบากสุดแสนสาหัสที่ต้องถูกธนาคารกรุงเทพฟ้องล้มละลายเมื่อหนี้สินดังกล่าวได้เพิ่มพูนขึ้นพร้อมกับดอกเบี้ยเป็นเงินกว่า2 ล้านบาทจนกระทั่งนายประเทืองจบชีวิตลง ลูกๆจึงเขียนจดหมายถึงพันตำรวจโททักษิณที่ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วโดยจ่าหน้าซองว่าเป็นจดหมายของคนตาย พันตำรวจโททักษิณจึงคืนเงินให้ 800,000 บาทแต่ไม่เคยถามถึงดอกเบี้ยที่ธนาคารบวกเพิ่มขึ้นมาอีกกว่าล้านบาทแต่อย่างใดเพื่อยืนยันเนื้อหาในบทความของชัดเตาปูนทีมข่าวทีนิวส์จึงได้เข้าไปสอบถามข้อเท็จจริงจากปากของชัดเตาปูนถึงสำนักงานสยามรัฐ
พี่เทืองต้องไปแลกแบงค์พี่เทืองก็ต้องเป็นคนทำในนามพี่เทืองเซ็นค้ำให้สลักหลังให้ พอเช็คมันเด้งเนี่ยพี่เทืองแกก็เลย เขาก็ทวงถามพี่เทืองมาพี่เทืองก็ไม่มีจะให้เขาก็เลย โดนแบงค์ฟ้องล้มละลาย
ส่วนในประเด็นที่สงสัยว่าชัดเตาปูนรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรก็ได้รับการชี้แจงว่าชัดเตาปูนกับนายประเทืองมีความสนิทสนมกันอยู่ในระดับที่เมื่อนายประเทืองประสบกับปัญหาฟ้องล้มละลายนายประเทืองถึงกับนำลูกชายมาฝากทำงานกับชัดเตาปูนที่สยามรัฐ และจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ลูกชายของนายประเทืองก็ยังทำงานอยู่ที่สยามรัฐ
ก็ลูกจะไปออสเตรเลีย ไปเรียนต่อกันเนี่ยก็พามาหาที่บ้านเผื่อมีอะไรก็จะ ให้เราช่วยบ้างแล้วก็ไอ้เจ้า เตยที่ทุกวันนี้ทำงานอยู่สยามรัฐเนี่ย ก็เอามาฝาก เลยตอนนั้นก็เลยให้มาทำข่าวอาชญากรรม
ทีมข่าวทีนิวส์พยายามที่จะขอพูดคุยกับลูกชายคนดังกล่าวของนายประเทืองและได้ติดต่อผ่านไปยังภรรยาแต่ก็ได้รับการปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล โดยให้เหตุผลว่าหลังจากที่เรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวเป็นอย่างมากแต่ทั้งนี้บุคคลในครอบครัวของนายประเทืองก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด ท่านผู้ชมคะจากข้อมูลแล้วก็หลักฐานที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์ได้นำเสนอออกไปท้ายที่สุดนะคะก็คงจะเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมละค่ะที่จะต้องใช้วิจารณญาณตัดสินว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ค่ะ